อ้าวอัด
นมัสการค่ะปู่กราบนมัสการค่ะ
เออเจริญพร
ค่ะ
เป็นยังไงเอ้ยไปออกเลขรถผลนอเลขฟันนู่นเนาะ
แม่นจ้ะ
เลขรถเบอร์รถสี่หนึ่งเก้าอีกบอก
และเนี่ยค่ะลาวพัฒนาของปู่เนาะค่ะ เข้าเลขความฝันเนาะก็จังว่าถามเอาความฝันน้ำปู่อันนั้นเก้าสี่เลยนะค่ะ ออกเก้าสี่
แม่น
หนึ่งเก้าสามสี่
ฟันครับฟันขับรถพาโยมไปทำบุญทำทานนี่แหละ
จ้ะ ออกหนึ่งเก้าตรงๆเนาะค่ะปู่เนาะ เข้าเลขหนึ่งเนาะจ้ะหนึ่งมา
แม่นเลย
เข้าเลขความฝันเนาะค่ะปู่หนึ่งเก้าสี่หนึ่งเก้าค่ะ
อืม เขาบอกมันเข้ามาสามตัวได้เลขรถทั้งหน้ามัน
ข้างหน้ามันมีอย่างแน่น
มึงมึงแม่นมีแปดสี่หนึ่งเก้าบ่
ก็ถามปู่
สาม
ก็ถามปู่อยู่ว่าเลขมีสามตัวพอนี่บอกปู่ว่ามีสามตัวปู่ว่า
สามตัวนั่นน่ะเนาะเลขกรุงเทพเนาะ เลขกันนั่นฮะเลขรถนอกนะ
อ๋อเลขรถน้องมีสามตัวเนาะปู่เนาะ
มันเลขรถฟกเนาะ
จ้ะ
ตู้ฟกบินนะ
รถสมัยเก่าขับดีนี่ล่ะเนาะปู่เนาะ
แม่น สมัยนี้มันขึ้นมารุ่นใหม่นี่เด้รุ่นเดียวกันล่ะ
จ้ะ
แต่ว่าขึ้นมาใหม่ล้านเจ็ดบ่เออ
ป้าน
สองล้านเจ็ด
คือแพงนะรถตู้บ่จ้ะปู่
รถตู้รุ่นใหม่นี่สองล้านเจ็ดนี่แหละสองล้านเจ็ดตัวนี้
อ๋อมันนะ รุ่นอัน พอได้ขับไปนั่นไปนี่เนาะปู่เนาะ
ตัวนี้มันล้านเจ็ดแต่ปูซื้อมือสองมือสามล่ะ
เอามาไว้ใส่
ซื้อหกแสน
จ้ะเป็นจั่งใดอันนั้นได้เท่าใดแล้ว อันนั้น
ได้เท่าเก่าแหละ
ก็ขาดอยู่สองพันบัดนี้
ขายได้สองพันเลย
พอได้ไปสามร้อยเนาะ
แม่น
โอ้
กี่ก็ได้สามร้อยสามร้อยใส่เจ็ดร้อยเนาะเป็นพันหนึ่งแหละ
แม่นอยู่
เงินมันขาดสามพันแล้วก็บัดนี้ขาดสองพัน
ตอนนี้ขาดอยู่สองพันหลังคามุงหลังคาเอาเด้อ เอฟ ซีผู้ใดอยากอยากซอยปูเนาะค่ะ
แม่น
มุงหลังคาหลังคาขาดขาดซื้อหลังคาอยู่สองพันตอนนี้
แม่น
ได้มาแล้วสามร้อยร่วมด้วยช่วยกันเนาะค่ะเลขปู่เข้าความฝัน ทะเบียนรถฝันว่าขับรถพาโยมไปทำบุญ
อ่า
เลขทะเบียนรถสี่หนึ่งเก้าเข้าหนึ่งเก้าตรงๆเนาะค่ะปู่เนาะ
เรานั่นเข้าตรงๆเลย
และเลขวิ่งรูดกันหนึ่งเนาะจ้ะหนึ่งตรงๆโอ้ยผู้ใดมีโชคมีลาภกับปู่เนี่ยเดี๋ยวร่วมบุญร่วมทานเนาะเอาบัญชีปู่ไปเลยเด้อค่ะผู้ใดอยากได้ก็โทรมาเอานำแอดก็ได้เนาะ
แม่น หนึ่งกับศูนย์
หรือโทรหาปู่โดยตรงก็ได้
แม่น
เนี่ยความฝันเลขวิ่งรูดเข้าทุกงวดเนาะค่ะปู่บ่หลุดเนาะวิ่งรูดเนาะ
แม่น
จ้ะ
แม่น
แนวทางเพื่อนบ้านลาวพัฒนาข้ามโขงเนาะ รัฐบาลไทยลงไปแล้วแม่นบ่ค่ะปู่รัฐบาลไทย
จังหวะเด้อ
กะซันมื้อแลงยังตามเอาเนาะจังลงอันคลิปเล่าให้เพิ่นเดี๋ยวไปเบิ่งก่อน ว่าลงไปหรือยังนะ
แม่น อืม
รัฐบาลไทยสุยอย่างละแต้มแต่ละรอบนี่ก็ได้
บ่ แม่นบ่ถ้าลงบ่จังได
รัฐบาลไทย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเข้าไปเบิ่งใหม่ ไทยจังสิสรุปคลิปให้เพิ่น ช่วงเย็นช่วงแลงเนาะจ้ะ เอาวันเล่า
ไทยก็น้อยคู่นึงดอกบัดนี้ เลขสามคู่เอาให้บนให้ล่างไทยก็ได้
จ้ะเอาเอาลาวก่อนเนาะจ้ะปู่ เอาลาวให้เพิ่นก่อนเพราะว่าลาวมันด่วนก่อนปู่บ้านแพง
เออเอา เอาล่างก่อน
จ้ะ
ล่างก่อนเอา
ฝันอีกแล้วบ่ค่ะปู่
บ่ฝันบ่ฝันอยู่ ลืมๆบ่ ฝัน ฝันจังได๋ฝัน ลืมฝัน
จำบ่ได้บ่จ้ะ
จำบ่ได้ฝันโยมนี่ล่ะ จักพาโยมไปหยังอะ ไปย่างไปไป พากันไปจังไดพุ่นนี่ จำบ่ได้ บ่คัก
วิ่งรูดตัวใดค่ะปู่งวดนี้ปู่
วิ่งรูดหก
หก
ร่องเจ็ดร่องเจ็ดเด้อ
รองเจ็ดค่ะ วิ่งรูดหกรองเจ็ดอ่ะก็ขีดเส้นใต้แป๊บนึง
เก่งหกนั่นแหละ
จ้ะ
หลายคู่แน่ที่สุดนี่เจ็ดคู่ หกคู่
วิ่งรูดหกรองเจ็ดเน้นที่หก
แม่น แม่น
จ้ะ วันนี้อัน
สามตัว
สามตัว จ้ะ
ห้าหกสี่
ห้าหกสี่ค่ะ
สองตัวหกสี่
สองตัวมีหก
หกห้า
หกสี่แล้วก็หกห้าบอกค่ะปู
แม่นหกหก
หกห้าแล้วก็หกหกค่ะ
หกเจ็ด
หกเจ็ดค่ะ
ตัวกันเจ็ดสี่กับเจ็ดเจ็ด
ตัวกันแล้วค่ะมีเจ็ดสี่ กับเจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
จ้ะ
เอาสองคู่ได้สุดนี้หกหกเจ็ดเจ็ด
เนี่ยอ่าเน้นตัวใดค่ะปู
เน้นหกสี่ล่ะ
เน้นที่หกสี่แล้วจ้ะ
แม่นหกสี่กับหกเจ็ด
หกสี่กับหกเจ็ด
แม่น
จ้ะ แล้วก็สามตัวมีห้าหกสี่ชุดเดียวบ่จ้ะปู
แม่นสุดเดียวล่ะสุดเดียวล่ะ
อ่ะ โอ้ยฝันอีกแล้วเด้อบัดนี้ ฝันแม่นอยู่เดะค่ะ
แม่นเพิ่นแม่นหมดเลยเนาะสิมัน โอ้ย ปู่ก็ บ่เคยฝันน่ะฝันมันบ่อยากเข้าเนาะก็สิบ่อยากบอกบ่อยากเว้า
ทวนตัวเลข
แต่
เดี๋ยวขอทวนตัวเลขให้ เอฟ ซี ก่อนเนาะค่ะ ปู่อ่า ปู่บ้านแพงเนาะค่ะลาวพัฒนาวันที่
เอออะ
สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกแปด วันศุกร์คือวันนี้รอบบ่าย เอ้ย รอบเย็นเนาะค่ะ สองทุ่มครึ่ง วิ่งรูด หก กับ เจ็ด เน้น หก เนาะจ้ะ สามตัวมี ห้า หก สี่ สองตัวมี หก สี่ หก ห้า หก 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 เจ็ด เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด เนาะจ้ะ เน้นที่หก
แม่น
สี่ กับ หก เจ็ด นี่ค่ะ
แม่น
แนวทาง แต่ว่ามื้อนี้บ่ฝันเด้อค่ะ เอฟ ซี ฝันอยู่จำบ่ได้แม่นบ่ปู่
บ่ฝัน
หรือว่า
แม่นแม่นจำบ่ได้
มันบ่เป็นเลขบ่หรือจั่งใด
บ่เป็นคือ ฝันคน จังได้หามกันมาบ่จังจังใดนี่ล่ะ เลขหั่น เอาว่าเนาะคนฝันว่าคือหามกันจักก็เป็นจังได ว่าเขาไปเฮ็ดหยังเจ็บบ่ตายดอก มาหามกัน มาหามกันมา จักมันบ่จือบ่มาล่ะ
ว่าหามกันมาติค่ะปู่
แม่นแม่น หามว่าเลขสี่หาบสิ นี่บ่ตัวนี่บ่ แต่ว่าผู้หญิงได้เขาหามมา
ผู้หญิงผู้หญิงหามอิหยังปู่
เขาหามผู้หญิงมาวะ
เขาหามผู้
เขาจัก เออเจ้าว่าเป็นนี่ยัง หาว่าหามใส่คือแขนปีใส่ไม้ แผ่นไม้ลำเดียวอ่ะแขนแขนตรงเลงอะ หามกันมา
อ๋อ
อ๋อเป็นหยังน้ออันนั้นว่าก็ว่า ซื่อๆดอกก็บ่ได้ถามใกล้กับเจ้าดอก เหลียวเห็นไกลๆแหม
ผู้ชายเป็นคนหามบ่จ้ะ
แม่นเขาเจ้าเป็นหยังวะ
ผู้ชายอยู่หัวอยู่ท้ายแม่นบ่ปู่
แม่นแม่น
ผู้หญิงนอนอยู่ตรงกลาง
หามผู้หญิง แม่นหาม
ใส่เปลหามไปเลขสิบ่หามซะบ่มื้อนี้
เออแขนคืออูนี่ไปทางยาวตามไม้นี่ล่ะ
สิบ่หสิบ่หามซะบ่ปู่งวดเลขอันลาวหรือเลขไทยเนาะเลขลาวเนาะ เลขอาจสิออกหามก็ได้เนาะค่ะปู่เนาะ
จังเลย เออ ถ้าเป็นสี่มันก็นี่แล้วห้าหกสี่นี่แหละโลดอ่ะหกสี่เจ็ดห้าสี่หกสี่นี่หกสี่นี่แหละ
ตามความฝัน
ว่าว่า
ฝันพร้อมเนาะ
อืม
ผู้ชายก็นำห้าแหม
ตามหาน้ำหกแล้วพี่ชาย
จ้ะแม่นอยู่จ้ะ
อย่าไปเชื่อมันหลายนั่นล่ะมันฝันบ่คักเนาะ
ห้าห้าสี่ห้าบ่ปู่ หรือหกสี่หกเด้อเอาอันโจ
แม่น
Pharoi เว้าซื่อดอกค่ะเนาะเว้าแล้วออกอีหลีเฮ็ดได้ล่ะห้าสี่ห้าห้าสี่หกสามตัวห้าหกสี่เนาะค่ะเอาเอาไปพิจารณาเบิ่งความฝันมื้อนี้ของปู่คือว่าปู่ฝัน
เออ แม่น ฝันบ่คัก
ผู้ชายสองคนหามผู้หญิงมาหนึ่งคน
อันเฮาอันเฮาได้ถามได้หยังเจ้ายังใครอยู่ นี่เดียวเห็นไกลมาก็มันเนี่ย
จ้ะ เดี๋ยวเห็นอยู่ไกลติค่ะปู่
มัน เออเฮาได้ถามได้เว้าเนาะกับเจ้ามันฮู้เรื่องฮู้ราวมันยังฮู้แปลแน่เว้ย
จ้ะ
อันนี้เฮาเหลียวเห็นไกล
จ้ะ
คือขับรถนั่นแม่นแล้วขับรถเนาะขึ้นรถขับรถพาโยมไปทำบุญแล้วเจ้าของขับเองว่ารถเจ้าของเองบัดนี้ก็
ออก
เบอร์รถตัวนั้นแหละ
หนึ่งเก้าตรงๆเนาะค่ะปู่เนาะ
แม่น
ฝันแม่นขนาดบัดนี้แต่ว่าเลขวิ่งรูดอีกเข้าทุกงวดเนาะค่ะของปู่ไม่พลาด
แม่น
เอาไผอยากร่วมด้วยร่วมบุญเนาะค่ะอ่าซื้อหลังคามามุงซอยปู่เหลืออยู่ สองพัน ขาดอยู่ สองพัน ไผอยากเฮ็ดอยากอยากร่วมสร้างเนาะค่ะ
แม่น
หนทางบุญผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นได้เด้ค่ะบุญนี่
แม่นแหละ
สร้างอยู่นำวัดนำวาวัดที่เพิ่นกันดารเนาะปู่เนาะบ่ค่อยมีก็สร้างได้อยู่
แม่น
เนาะ
นั่นแหละ
จ้ะคนสิเฮ็ดบุญนำวัดตอนนี้ก็ระมัดระวังมากขึ้นหลายสิ่งหลายอย่างเนาะก็บ่เป็นหยังค่ะเฮ็ดกับปู่ได้อยู่ขาดอยู่ สองพัน เนาะจ้ะหลังคาก็ถ่ายให้เห็นอยู่เนาะค่ะปู่เนาะ
วัดปู่ เออวัดปู่ก็บ่เจริญดอกว่าวัดในบ้านนี่ล่ะมันน่ะอยู่ที่แรกมันพาเขาเจ้าป่วยเขาเจ้าหยังแน่พาเขาเจ้าบ่เรียนน่ะนะ
จ้ะ
เลยบ่ได้สร้างได้สาหยังอันนี้ก็ศาลาหลังใหญ่นี่ก็ปู่บวชปู่เอ่อปู่ถมปู่นั่นแหละยังไปพุ่นได้เนี่ยที่แรกมันเป็นพื้นเก่าเนาะอยู่เลิกปู่ถมมันขึ้นเป็นเม็ดหนึ่งบ่ได้นี่
จ้ะ
อืมก็มากับเจ้าแล้วก็ให้พระน้อยก็เจ้าอยู่ปู่กับไปเที่ยวปู่บวชที่แรกอะนะ
จ้ะ
ตั้งแต่พศห้าศูนย์พุ่นล่ะ
เอาบัดนี้ก็ผู้ละห้าละสิบแล้วค่ะซอยปู่นำแหน่เด้อ เอฟ ซี ไผมีโชคก็ได้บ่มีโชคก็บ่ว่ากันเนาะตามนี้เอาปู่อวยพรเพิ่นมีโชคมื้อแลงแหน่จ้ะปู่
เออ ขอโชคให้ลาภเด้อโยมเอ้ยช่วยแน่ทานลองเบิ่งกันนะมันสิบ่หมานบ่ให้ให้หมานก็ยังทานนี่มัน
<laughs>
ทานซะก่อนมันสิบ่หมานบ่วะ
จ้ะเอา
เออแต่ทานมากเลยสิซื้อสังกะสีมามุงให้เบิ่งโลดล่ะเนี่ย
ถ่ายรูปให้เบิ่งเลยเนาะปู่เนาะขึ้นให้เบิ่งโลดเนาะ
เออ บ่ได้เอาไป เออบ่ได้
จ้ะ
บ่ได้เอาไปไสเงินนี่มันโฮมได้โยมได้ผู้เดียวล่ะ
เอา
ท่านมาก็ได้
จ้ะ
เป็นบุญของโยมเบิด กูบาทกูเสียตังค์
จ้ะ
หมายบินบะไปไส อาอาขอให้โชคให้มาเด้อโยมไปก็เว้าไปซะละข้าไปพร้อมก็ยังท่านไปบ่พร้อมก็บ่ท่าน ก็เว้าไปบอกข่าวไป
จ้ะ จ้ะ
บอกบุญไป บ่แม่นสิว่าเรี่ยไรเด้
จ้ะปู่
อาขอให้เจริญเจริญ
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะปู่ค่ะกราบนมัสการค่ะ
เออขออยู่ดีเป็นสุขละ
จ้า
ขอให้เจริญ ราบรื่นอยู่ไปจังไดก็ขอให้ ให้กินลงเด้อใหญ่ลงจะเสือขึ้นหน้าไปเรื่อยๆ มีพันหนึ่ง เบิกขึ้นห้าพันมีห้าพันเบิกขึ้นแสนหนึ่งโลด
จ้ะสาธุค่ะปู่ค่ะกราบนมัสการค่ะปู่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะถูกใจก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะเป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยแน่เนาะค่ะขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมรับฟัง เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อยู่ตลอดเนาะค่ะไม่ทอดทิ้งกันก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภมีหมานข้ามโค้งไปล่างไปแรงเนาะค่ะก็ขอให้เฮงให้ปังให้ดังให้รวยทุกๆคนทุกท่านไป รัฐบาลไทยเนาะค่ะก็ขอให้ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยรางวัลที่หนึ่งเฮงๆปังๆรวยๆสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ